สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วนะครับวันนี้ทุกท่านอยู่กันกับข้อมูลของ Battlefield Portal นั่นเองนะครับผมในส่วนของ Battlefield Portal นะครับเมื่อคืนเนี่ยก็ได้มีการเปิดตัว gameplay กันไปแล้วนะครับผมในส่วนของโหมด Portal นะครับซึ่งในเกม Battlefield 2042 เนี่ยทุกคนน่าจะทราบกันดีนะครับว่าจะมีโหมดให้ทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันหลักๆนะฮะก็คือ All Out Warfare นะครับ Battlefield Portal แล้วก็ Battlefield Hazard Zone ครับซึ่งในส่วน All Out Warfare เนี่ยก็ได้มีคลิป gameplay ออกมาให้ดูกันแล้วนะครับเพิ่มเติมอีก3 map นะครับผมก็ได้ทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมและในส่วนของ Battlefield Hazard Zone นะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูล gameplay ออกมาเต็มๆนะครับมีแค่ข้อมูลตอนเริ่มเกมและจบ gameplay ให้ดูนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับแต่ผมคิดว่าก่อนที่เกมจะเปิดตัวเต็มๆเนี่ยก็น่าจะมี trailer ของ gameplay ออกมาให้ดูกันนะในส่วนของ Battlefield Hazard Zone นะครับผมแม้ว่าผลตอบรับมันจะไม่ค่อยดีก็ตามนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่แน่นะครับต้องรอดูในส่วนของ gameplay กันก่อนเนาะและในส่วนของวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง gameplay ของโหมด Battlefield Portal กันต่อนะครับผมและขออธิบายสั้นๆก่อนนะสำหรับ Battlefield Portal นะครับจะเป็นโหมดที่เราเนี่ยจะได้สวมบทบาทเป็นทหารในเกมของ Battlefield นะครับโดยจะมีในส่วนของ Battlefield ภาค 2042 เป็นภาคหลักเนาะแล้วก็ในส่วนของภาคเก่าๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Battlefield 1942 นะครับ Battlefield Bad Company 2 และ Battlefield 3 นะฮะโดยจะสามารถนำอาวุธนะครับยานพาหนะนะครับในแต่ละภาคเนี่ยมาใช้ต่อสู้กันได้นะครับผมหลักๆก็จะประมาณนี้ครับคร่าวๆเลยนะฮะโดยวันนี้นะครับเพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นในส่วนของ gameplay ไปแล้วนะครับก็น่าจะได้เห็นการต่อสู้ระหว่างทหารในภาค 2042 นะครับปะทะกับทหารในภาค 1942 Bad Company 2 และภาค 3 นะครับก็เรียกได้ว่ามี map ที่คุ้นหูคุ้นตากันดีนะสำหรับแฟนตัวยงของทั้ง 3 ภาคเนี่ยคงจะ hype กันสุดๆนะครับแต่ว่าผมเนี่ยคือเอาแบบเอาตามตรงนะผมเล่นแค่ภาค 3 ภาคเดียวนะครับที่แบบมาเล่นจริงๆจังๆคือซื้อเกมแท้นะครับเพราะว่าภาค Bad Company 2เนี่ยตอนนั้นผมยังเล่นเถื่อนอยู่เลยนะสารภาพเลยนะครับคือเล่น multiplayer ไม่ได้ตอนนั้นนะเพราะเล่นเถื่อนนะฮะส่วนในส่วนของภาค 1942 นี้ผมไม่ทันนะครับผมซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะดูกันไปแล้วเนาะในส่วนของ gameplay นะครับวันนี้ก็มาพูดถึงในส่วนของระบบการสร้างโหมด Battlefield Portal นะสำหรับบางคนที่อาจจะไม่ทราบกันนะครับในส่วนของ Battlefield Portal เนี่ยจะสามารถสร้างได้บนเว็บเลยนะครับโหมดนี้นะครับไม่ว่าคุณจะใช้อุปกรณ์ใดนะว่าจะเป็นโทรศัพท์แท็บเล็ตแล็ปท็อปหรือว่า PC เนี่ยก็สามารถเข้าสู่ระบบ EA นะครับแล้วก็เริ่มสร้างโหมดนี้ได้เลยก็คือไม่จำเป็นต้องในส่วนของใช้แค่คอมอย่างเดียวคืออยู่ที่ไหนก็สามารถสร้างได้คือเข้าหน้าเว็บแล้วก็สร้างได้เลยนะฮะและในส่วนของเกมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของเกม Battlefield 2042 ด้วยนะก็คือขอแค่มี EA ID ก็สามารถสร้างโหมดนี้ได้เลยนะครับผมสร้างให้คนอื่นเล่นได้เลยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าทุกที่ทุกเวลานั่นเอง โดยโหมดของเกมก็จะมีคร่าวๆดังนี้นะครับก็จะเป็นแบบ Conquest นะครับในส่วนของแบบ map ใหญ่หรือว่า Conquest แบบเล็กก็คือจุดน้อยกว่า Rush Free for All Team Deathmatch ครับ และในส่วนของแผนที่นะครับก็จะมีให้เลือกเยอะพอสมควรเลยนะครับก็มีตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดกลางและก็ขนาดใหญ่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับแต่ละโหมดด้วยนะครับผมโดย map แต่ละ map เนี่ยจะมีรายชื่อตามภาพนี้เลยนะครับใครคุ้นหูคุ้นตาก็ลองบอกกันได้นะครับว่าแบบไหนที่ผมชอบสุดอะไรอย่างนี้นะครับผมและในส่วนของรายละเอียดโหมดเกมนะครับที่เราสามารถสร้างกันได้นะครับโดยจะมีการปรับจำนวนตั้งแต่ผู้เล่นนะครับสามารถเล่นได้ถึง128 คนนะครับสามารถเลือกจำนวนบอทได้แล้วก็อะไรต่างๆกับผู้เล่นนะครับผม การ modify นะครับของโหมด Portal นะครับก็จะมีการปรับแต่ง gameplay ได้หลากหลายตามใจผู้เล่นนะครับ เช่น ยิงเพื่อนกันเองได้นะครับ Friendly Fire อีเวนต์สภาพอากาศนะครับ แล้วก็ในส่วนของแผนที่บางแผนที่เท่านั้นนะครับผม และอื่นอีกมากมายตามภาพเลยนะครับ และในส่วนของ Soldier นะครับหรือว่าทหารในเกมนะครับก็สามารถปรับเยอะได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการรีเลือดนะครับแบบรีไวรีช้านะครับการวิ่งที่สามารถยิงได้วิ่งไปยิงไป การสไลด์นะครับและอื่นๆอีกตามภาพเลยนะครับ ยานพาหนะนะครับก็สามารถปรับแต่งได้ตามใจเช่นกันได้โอ้โหปรับแต่งกันได้เต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไม่มียานพาหนะก็ได้นะครับหรือว่าจะให้คนเนี่ยที่อยู่ตามพื้นเนี่ยหรือว่าทหารทั่วไปเนี่ยสามารถเรียก จากพื้นดินได้เท่านั้นนะฮะหรือว่าจะสามารถให้เกิดจากเมนูอย่างเดียวก็คือแบบตอน deploy นั่นเองก็คือได้แค่หน้านั้นหน้าเดียวเท่านั้นอะไรแบบนี้นะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับ user interface นะครับก็สามารถปรับได้เต็มที่เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก mini map เข็มทิศ HUD ของทหารในเกมนะครับก็สามารถปรับได้เต็มที่เลยนะฮะ รวมไปถึงตัวของ AI ด้วยนะครับก็สามารถปรับได้เช่นกันนะครับว่าจะให้แบบมีความฉลาดมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้ก็สามารถปรับได้เต็มที่ครับและเมื่อปรับทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับก็จะเข้าสู่หน้าการปรับของทั้งสองฝั่งนะครับว่าจะเป็นในส่วนของ Battlefield ภาคไหนเนี่ยที่จะต้องมาต่อสู้กันนะของทหารทั้งสองฝั่งนั่นเองนะครับ โดยจะมีการปรับ character ตัวละครให้เล่นในแต่ละภาคนะครับว่าจะให้เล่นตัวละครตัวไหนบ้างอาชีพอะไรตำแหน่งอะไรแบบนี้นะครับผม อาวุธนะครับก็จะมีการให้ปรับให้ใช้ของแต่ละภาคด้วยก็คือสมมติว่าเราเอา2042ปะทะกับภาค 3 อย่างนี้ก็สามารถปรับได้ว่า2042จะอาวุธอะไรมาบ้างภาค 3 จะอาวุธอะไรมาบ้างนะครับอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับก็สามารถปรับได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นกระสุน อุปกรณ์แต่งปืนนะครับก็เรียกได้ว่าโหค่อนข้างเรียกได้ว่าค่อนข้างละเอียดเลยนะฮะ และในส่วนของยานพาหนะนะครับก็สามารถเลือกได้ครับจะเอาเครื่องบินอะไรเข้ามาจะเอารถถังอะไรเข้ามาจะเอายานพาหนะประเภทใดเข้ามาก็สามารถเลือกเปิดปิดได้ตามใจชอบเลยนะครับ และ gadget นะครับของทั้งสองฝ่ายก็มีให้เลือกเยอะเช่นกันนะครับจะเป็นพวกในส่วนของยาฮิวในส่วนของภาค 3 นี่หลักๆก็จะเป็นเครื่องปั๊มหัวใจนะครับเรียกว่าจุดขายภาค 3 เลยนะฮะในส่วนของภาคอื่นผมอาจจะไม่ค่อยมีข้อมูลมากเพราะไม่ค่อยได้เล่น เรียกว่าไม่ได้เล่นเลยดีกว่านะครับภาค 3 นี่คือน่าจะมีความรู้สุดแล้วนะครับถ้าเทียบกับในส่วนของ1942นะครับ Bad Company แล้วก็ภาค 3 นะผมน่าจะมีข้อมูลภาค 3 เยอะสุดแล้วนะฮะ และในส่วนของ Rule Editor นะครับเมื่อเราตั้งค่าอะไรต่างๆที่ผมพูดมาทั้งหมดแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะสามารถตั้งกฎของเกมได้นะครับว่าเราจะสามารถตั้งกฎเกณฑ์ยังไงตั้งกฎของเกมเป็นยังไงบ้างกติกาเกมเป็นยังไงนะครับเมื่ออยู่หน้านี้นะครับเราสามารถคลิกขวาที่แถบแล้วกด Help นะครับเพื่อดูข้อมูลได้ว่าไอตัวแถบนี้หรือว่าอะไรอย่างนี้มันมีหน้าที่อะไรนะครับเพื่อให้ทำความเข้าใจในส่วนของการตั้งค่าตรงนี้ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจตรงนี้เท่าไหร่ยังไม่มีข้อมูลอะไรมากมายก็คืออ่านแล้วก็งงๆเหมือนกันแต่ก็ต้องลองไปปรับจริงๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับในส่วนของระบบต่างๆของ Battlefield Portal นะครับที่สรุปมาให้ฟังกันในวันนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างอิสระมากๆเลยนะครับในส่วนของภาคนี้นะครับเรียกว่าในส่วนของโหมดนี้ดีกว่านะครับในส่วนของโหมด Battlefield Portal เนาะเพราะว่าเป็น Battlefield Portal เนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นโหมดแยกมาจากตัวเกมหลักก็คือ Battlefield 2042 นะครับโดยส่วนตัวนะครับคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งโหมดที่ค่อนข้างฮิตและน่าจะมีอะไรพิเรนพิเรนมาให้เราเล่นกันเยอะแน่ๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ trailer ตอนแรกสุดเลยที่จะเป็นในส่วนของแบบเป็นทหารในยุคสงครามโลกแบบถือมีดมาสู้กับทหารในภาค 3 ที่เป็นในส่วนของเครื่องปั๊มหัวใจอะไรแบบนี้ หรือว่าจะเป็นการต่อสู้ของเครื่องบินในแต่ละยุคสมัยมาสู้กันนะครับการต่อสู้ของปืนลูกซองในแต่ละยุคสมัยอะไรอย่างนี้นะครับมันก็น่าจะมีอะไรหลาย ๆ แบบมาให้เราเล่นมาให้เราสัมผัสกันนะครับในส่วนของ Battlefield 2042 ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ย้ำกันอีกทีนะครับในส่วนของ Battlefield 2042 นะครับจะเปิดให้เล่นในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้นะครับสำหรับ Gold Edition และ Ultimate Edition นะครับ โดยจะเปิดเวลาไทยเป็นเวลาประมาณตอน4โมงเย็นนะครับผม และสามารถ preload ได้ตอนวันที่ 11 ตอนเวลาตี 2นั่นเองนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ซื้อตัวธรรมดานะครับ ก็สามารถเล่นได้วันที่ 19 นะครับ เวลา 4 โมงเช่นกันนะครับผมพูดถูกใช่ไหมเวลาน่าจะถูกแหละนะฮะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Battlefield 2042 Portal นะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงข้อมูล ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดที่ผมคิดว่าน่าจะฮิตกว่า All Out Warfare ด้วยซ้ำนะครับ คิดว่านะคิดว่าเพราะว่าถ้าเกิดสร้างห้องสนุกๆเนี่ยสร้างโหมดแปลกๆมาให้คนได้เล่นกันเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆโหมดหลายๆ map เนี่ยก็น่าจะทำให้คนเนี่ยมาเล่นกันเยอะขึ้นเพราะว่าเรียกได้ว่าภาคนี้ค่อนข้างเอาใจผู้เล่น Battlefield มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นวัยเก่าวัยใหม่เนี่ยคือเขาเอาใจหมดเลยนะครับคือบางคนอาจจะแบบเฮ้ยอยากเล่นแบบสงครามโลกสงครามเก่าๆนะครับภาคนี้ก็สามารถเล่นได้ใช่ไหมฮะหรือว่าจะเล่นในส่วนของสงครามแบบยุคไหนก็คือแบบเต็มที่ก็คือสามารถให้สงครามแต่ละยุคเนี่ยมาต่อสู้กันได้นะครับผมเชื่อว่าภาคนี้น่าเป็นภาคที่ตอบโจทย์สาวก Battlefield ทุกยุคทุกสมัยเลยก็ว่าได้นะครับผมโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับพูดมาเยอะแล้วนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเอาไว้นะครับบอกเลยว่าวันแรกเจอกันแน่นอนนะสำหรับ Battlefield 2042 ครับผมบอกเลยว่าไม่รู้จะเล่นโหมดไหนดีครับน่าเล่นทุกโหมดจริงๆแล้วเราก็รอในส่วนของ Hazard Zone ก่อนนะว่าจะน่าสนใจขนาดไหนนะครับผมโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมครับใครอยากไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนของการเปิดโหมด Battlefield Portal เนี่ยผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกันนะสำหรับใครที่อยากไปอ่านนะโอเคบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ